เฮ้ย มาเบาสิวะ เดี๋ยวรถกูก็เปื้อนหมดหรอก
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ กูเบื่อฟังคำพวกนี้เต็มทนแล้ว
พี่พี พี่พีใช่ไหมครับ ผมแม็กไงครับจำผมได้ไหมครับ
อ๋อ แม็กจำได้สิ ว่าแต่แก มาทำอะไรแถวนี้วะ อย่าบอกนะ ว่าเป็นเด็กล้างรถอ่ะ <laughs> เออ
ครับ พอดีผมล้างรถอยู่แถวนี้นะครับ แล้วพี่ล่ะครับมาทำอะไรแถวนี้ครับ บ้านพี่ไม่ได้อยู่แถวนี้นี่ครับ
พอดีพี่มาทำงานวันแรกนะ ทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทส่งออกอะอยู่ข้างหน้านู้นแกรู้จักปะ
รู้สิครับ ผมอิจฉาพี่ยังเลยนะครับ จบมาก็ได้ทำงานดีๆ ได้เป็นถึงผู้จัดการนะ
ไม่แปลกใจหรอกแม็กที่แกจะอิจฉาฉันนะ น้ำหน้าอย่างแกเนี่ย ก็เป็นได้แค่เด็กล้างรถข้างถนนไปวันๆ <laughs> ไหนๆแกก็ล้างรถอยู่แถวนี้พอดี พี่ฝากล้างรถด้วยล่ะ
ได้ครับพี่ ผมจะล้างให้สะอาดเลยครับ
อ่ะ ค่าล้างรถ ไม่ต้องทอน พี่ว่าคนอย่างแกเนี่ยกว่าจะหาเงินมาได้ขนาดนี้ สงสัยต้องวุ่นอยู่กับการล้างรถทั้งวันสินะ <laughs> อันนี้ติ๊บ พี่ดูจากสภาพแกแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวสินะ ไปหาซื้อข้าวกินด้วยล่ะ <laughs> รีบล้างสิวะยืนบื้อทำไมอ่ะ รีบล้างสิวะ
ได้ครับพี่
สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอ เพื่อนเก่าเรานะครับผม เขาชื่อแม็ก จำได้ไหมครับทุกคน ทักทายเพื่อนหน่อยเร็ว <laughs> เรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะล้างรถได้สะอาดไหม แต่ผมว่า เขาน่าจะล้างได้สะอาดนะครับ เพราะว่าเขาทำงานอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก <laughs> แต่เสียดายนะครับ วันนี้ผมมีเวลาไลฟ์สดแค่นิดเดียวเอง เพราะว่าผมได้รับตำแหน่ง ไปเป็นผู้จัดการบริษัทดังแห่งหนึ่ง ผมต้องรีบไปอะครับ แต่ก่อนไปเนี่ย เรามาขอรู้จักเขาหน่อยนะครับ ใกล้ๆเลยมาแล้ว นะเข้ากล้องหน่อยแล้ว
อย่านะครับพี่พีหยุดถ่ายเถอะครับ
แม่นิดนึงทักทายเพื่อนๆหน่อยแล้ว
พอเถอะครับพี่
ผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนผมคนนี้ เขาค่อนข้างขี้อาย แล้วก็เขินกล้องนะครับ ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบทด้วยนะครับ แม็ก นี่แกจะเขินกล้องไปทำไมวะ ที่พี่ทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อแกนะเว้ย แล้วเวลาแกดังนะ ลูกค้าที่อื่นน่ะ เขาจะได้เข้ามาล้างรถ แล้วแกก็จะได้มีเงินไง ไม่ดีใจเหรอฮะ <laughs> นี่ก็ได้เวลาแล้ว พี่ขอตัวก่อนนะเว้ย ฝากรถด้วยล่ะ ไอ้น้องชาย <laughs> สวัสดีครับคุณบอส เรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ ก่อนไป เรามาทักทายเขาหน่อยไหมครับเอ๊ะทักทายกัน นี่ พอครับพี่พีนะ
ถ่ายเถอะครับ
คุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงกัน
อ๋อ คือพอเราเป็นเพื่อนซีกันนะครับแค่ไลฟ์หยอกกันเล่นเองนะครับคุณบอส ไม่มีอะไรจริงๆนะครับคุณบอส
แต่ดูเหมือนเพื่อนของคุณนะ ไม่ได้ตลกด้วยกับการกระทำของคุณเลยนะ
คุณบอสครับเพื่อนผมอ่ะ เขาแค่เขินกล้องเองนะครับคุณบอสไม่มีอะไรจริงๆ
แต่คุณกล้าทำแบบนี้ ต่อหน้าคนเป็นหมื่นเนี่ยนะ
คุณบอสครับ แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานในบริษัทของเราเลยนะครับคุณบอส
มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงกัน คุณเป็นถึงผู้จัดการ คุณก็เหมือนตัวแทนของบริษัท ต่อไป ถ้าคุณไปเซ็นสัญญา หรือคุยงานกับลูกค้าคนอื่น เขาจะมองบริษัทของเราเป็นยังไงกัน แล้วอีกอย่าง นี่ก็เพื่อนของคุณ คุณพูดจาเหยียดหยาม ประณามให้เขาอับอายขายหน้าขนาดเนี้ย ผมจะไว้ใจมอบหมายงาน ให้คุณทำงานในบริษัทได้ยังไงกันคุณพี
เออ คุณบอสครับ พวกผมแค่ไลฟ์หยอกกันเล่นเลยนะครับคุณบอส ถ้าเกิดว่าคุณบอสไม่ชอบ เดี๋ยวผมลบคลิป เรื่องมันก็จะได้จบ
ดูเหมือนคุณยังไม่เข้าใจนะคุณพี บริษัทเรา คงจ้างให้คุณทำงานต่อไม่ได้อีกแล้ว พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทอีก
คุณบอสครับ
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะการกระทำของคุณเนี่ย มันได้อธิบายทั้งหมดแล้ว คุณไม่มีคุณสมบัติของการเป็นผู้จัดการแม้แต่ข้อเดียว คุณไม่เคารพคนอื่น สนใจแต่ตัวเอง แล้วอีกอย่าง ทัศนคติของคุณนะมันแย่มากๆแบบนี้เราคงร่วมงานด้วยกันไม่ได้ เชิญครับ
อุ๊ย ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ พี่พี
แม็กเองเหรอ
ครับพี่
แล้ว วันนี้แม็กไม่ได้ไปล้างรถเหรอ
ไม่แล้วครับพี่ ผมไม่ได้ทำงานล้างรถแล้วครับ ตอนนี้ผมออกมาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วครับพี่
เหรอ พี่ดีใจกับแม็กด้วยนะ
เออว่าแต่ เป็นไงมาไงเหรอครับ ถึงได้กลายมาเป็นเด็กเสิร์ฟแบบนี้
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น พี่ไปสมัครผู้จัดการ ที่บริษัทไหนๆ ก็ไม่มีใครรับเลย พี่เลยจำใจต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟนี่แหละ
งั้นเอางี้ครับ ตอนนี้บริษัทของผมเปิดรับตำแหน่งผู้จัดการอยู่ ผมว่าตำแหน่งนี้เหมาะสมกับพี่นะครับ
แต่ พี่คิดว่าตำแหน่งนี้ ไม่เหมาะสมกับพี่หรอก อันที่จริง เป็นเด็กเสิร์ฟก็สนุกดีนะ พี่ขอบใจแม็กมากนะ ขนาดพี่ทำกับแม็กอย่างนั้น แม็กยังไม่เคยลืมพี่เลย แค่นี้ พี่ก็ดีใจมากแล้ว
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ครับ ผมก็อยากให้พี่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้บ้าง คนเราก็มีผิดพลาดกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ผมจะไม่บังคับ และยัดเยียดตำแหน่งนี้ให้พี่หรอกนะครับ ถ้าพี่เปลี่ยนใจหรือมีปัญหาอะไรให้ผมช่วย ติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะครับ
ขอบใจแม็กมากนะ พี่ อยากจะขอโทษทุกๆอย่าง ทุกๆเรื่อง ที่พี่เคยทำไม่ดีกับแม็กไว้ พี่ขอโทษนะ
ช่างมันเถอะครับพี่ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว
ขอบใจมากนะแม็ก
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ